ที่พักตกปลาจังหวัดตราดแบบไม่ต้องข้ามเกาะได้ปลาเยอะมากมาดูกันค่ะทุกคน วันนี้เรามาตกปลาที่ชโลมที่พักคาเฟ่จังหวัดตราดค่ะที่พักก็คือน่ารักมากค่ะทุกคน
ค่ะ
เรานอนห้องสวีทมีอ่างด้านหน้าด้วย เป็นห้องแอร์ทุกหลังมีของใช้ให้ครบเลย มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย มากันหลายคนต้องห้องนี้เลยค่ะ ด้านในมีสองห้องนอนแยก นอนสบายบ้านกว้างมาก ห้องนี้เล็กสุดชื่อห้องชโลมค่ะ พักได้สองคน มีที่จอดรถด้านข้างที่พักและตรงคาเฟ่ ใครที่พาครอบครัวมาแต่ไม่ได้ตกปลาก็ไม่เหงาเลยค่ะ เพราะว่าที่นั่งเล่นและที่ถ่ายรูปเยอะมาก คาเฟ่บรรยากาศดีสามารถสั่งอาหารขนมน้ำมานั่งกินได้ค่ะ มาเข้าเรื่องตกปลากันที่นี่มีสะพานที่ยาวมากๆเลยค่ะ เรามาถึงก็หยอดกุ้งเป็นตามเสาเลย หมายแบบนี้มีปลาเก๋าเยอะมาก ได้ปลาดุกทะเลด้วยค่ะ เห็นหมึกกระดองลอยขึ้นมาก็เลยรีบเอาโยมาตกแล้วก็ได้ตัวด้วยค่ะ มีหมึกมากินกุ้งเป็นด้วย วันนี้ได้หมึกมาสี่ตัวเลยค่ะ อยู่ๆก็มีปลามากินเนื้อปลาทูที่ตีทิ้งไว้ค่ะ ได้มาเป็นปลากดขี้ลิงตัวใหญ่มาก เช้าวันที่สองหยอดแป๊บเดียวได้ปลาหางควายมาค่ะ เห็นคันงอก็รีบวิ่งมาเลยค่ะ ติดอยู่สักพักขึ้นมาเป็นอังเกย พักทานอาหารเช้าแล้วมาตกปลาเก๋ากันต่อ ตัวนี้กว่าจะเอาขึ้นมาได้ติดเสากันอยู่นานเลยค่ะ พี่เขาไปเจอหลุมเก่ามาแต่พอเห็นแล้วท้อเลยค่ะ เสาเยอะมาก แต่พอหยอดไปก็ได้ตัวเลยค่ะ ก็เลยมาลองหยอดดูบ้างแต่ติดเสาแล้วหลุดไปตลอด จังหวะนี้เหมือนติดอะไรไม่รู้ค่ะทุกคน
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอู้
มีปลาลากออกไปแรงมากแบบไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะ ต้องอ้อมเสาตามปลาไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนั้นคิดว่าสายต้องบาดเสาขาดแน่ๆ ปลาวิ่งแรงมากเข้าใต้สะพานไม่หยุด มาถึงตรงนี้สายติดแล้วค่ะ ต้องสลับให้พี่เขาลงไปต่อ ก็คือลุ้นมากตอนนี้เริ่มเห็นตัวปลาแล้วค่ะ เป็นปลากระพงตัวเบลเลอร์เลยทุกคนน้องแรงดีมาก สะพานค่อนข้างสูงตักไม่ถึงต้องใช้ตะกร้าลงไปแบบนี้ค่ะ ในที่สุดก็ขึ้นมาได้ค่ะทุกคนกระพงตัวใหญ่มาก ที่นี่มีเรื่องตื่นเต้นและปลาเยอะมากค่ะ เล่าได้ไม่หมดเลย ดูคลิปเต็มกันได้ที่ช่อง YouTube เฟด ฟิชชิ่ง นะคะ